เปิดภาพล่าสุด อู ภาณุในวัย 44 กับชีวิตที่ถูกลืมเป็นพระเอกเบอร์ต้น ต้องบอกเลยว่าช่วง10กว่าปีก่อนไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหนุ่มรูปหล่อมาดเข้มอย่างอู ภาณุ สุวรรณโณ ที่เมื่อช่วงหนึ่งเขาได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกชื่อดังเล่นละครประกบนางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงอย่างมากมายหลายคนเป็นยุคที่รุ่งเรืองของพระเอกหนุ่มคนนี้มากๆมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมไม่ขาดสายแต่พอมาพักหลังเรามักไม่ค่อยได้เห็นผลงานของหนุ่มอูสักเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของวงการบันเทิงที่ความฮอตไม่มีวันจีรังยั่งยืนอยู่ที่ว่าวาสนาจะฮอตได้นานแค่ไหนมากกว่าเก่าไปใหม่เข้ามาแทนที่วนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดยุคสมัยเปลี่ยนใหม่ดาราหน้าใหม่ก้าวเข้ามาโลดแล่นในวงการมากมายแม้ทุกวันนี้อูจะยังคงมีผลงานผ่านทางหน้าจอให้แฟนคลับรุ่นเก่าได้ชื่นชมแต่บทพระเอกที่เคยได้รับก็อันตรธานหายไปนานพอสมควรแล้วทุกวันนี้แม้ชื่อเสียงจะไม่ได้โด่งดังแบบแต่ก่อนแต่ก็มีงานละครพิธีกรให้ได้ชมกันบ้างประปรายทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ติดหรูด้วยการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองรอบบ้านมีความสุขแบบพอเพียงอยู่กับหลานน้อยอยู่กับครอบครัวและธรรมชาติทำเอาแฟนๆที่ติดตามชื่นชอบกันทั่วหน้าปัจจุบันอู ภาณุได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดที่เขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่กับธรรมชาติป่าเขาสุดเรียบง่ายบนที่ดินกว้างใหญ่เต็มไปด้วยพืชผลผลิตที่ทั้งกินและจำหน่ายซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าเพราะช่วงนี้สถานการณ์ยังกลับไปทำงานไม่ได้เลยกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดแทนอีกทั้งด้วยอายุที่วัยขึ้นเลข4แล้วการลดน้ำหนักก็ทำได้ยากและไม่ได้ทานยาลดก็ทานอาหารเหมือนเดิมปกติแต่ก็ยังอ้วนขึ้นก็พยายามทานให้น้อยลงลดลงเยอะแล้วตั้งใจจะลดลงอีกให้เอวเหลือ32ให้ได้ก็มีการเล่นกีฬาโดยการตีเทนนิสรับอ้วนแล้วทำให้หัวเข่ามีปัญหาและพอออกกล้องแล้วดูอายุเยอะเกินวัยก็ไม่ได้แล้วเพราะครั้งหนึ่งเคยหน้าตาดีลดแบบตั้งใจใช้ชีวิตธรรมชาติไม่ได้ใช้ยาอะไรส่วนที่ทำเกษตรแบบเล็กๆก็เป็นเหมือนการใช้ชีวิตที่คอนโดปลูกที่นั่นให้เขาได้รับแสงแดดปลูกแล้วทานเองปลูกผักที่ทานได้ผลที่ตามมาก็คือความสุขในการตื่นเช้าดื่มกาแฟดูผักที่โตแล้วตัดมาแช่เย็นทานทั้งนี้ที่ทำก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการดูคลิปที่หลายคนทานข้าวคำผักคำก็เลยทำบ้างก็มีประโยชน์ได้ปลูกเองด้วยด้านแพลนขยายก็คงไม่ผันตัวไปทำแบบเกษตรอะไรขนาดนั้นแต่ที่บ้านก็มีทำอยู่แล้ว